สวัสดีครับ ตอนเราก็สู่ช่อง Channel Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดนะครับ อยู่กับก๊อฟเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่กันที่โชว์รูมพระนครเกษตรนวมินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เปิดศักราชใหม่ครับ วันนี้พามาดู เอ็กซ์ แอล ที ที่จะบอกว่าเป็นรุ่น สี่ ประตูที่คุ้มค่าอีกหนึ่งตัวนะครับ คันนี้ราคาเป็นตัวออโต้ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน ถ้าเกียร์ธรรมดา เก้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้เราทำการแต่งเบาะหนังให้ด้วย เดี๋ยวพากันไปดูเบาะหนังด้านในด้วยนะครับ คันนี้ขออนุญาตเรียกว่า เอ็กซ์ แอล ที All Black นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลย คันนี้ทำอะไรกับมันบ้าง มีการยกสูงขึ้น สอง นิ้วนะฮะ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าที่บอกว่าเป็นตัว All Black เนี่ย ให้ทุกท่านสังเกตนะครับว่าคันนี้สีของตัวรถมันเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับ มันเป็นสี black แบบ แบบวิ้งวิ้งอยู่แล้ว แต่ว่าเราทำการเพิ่มกระจังหน้าที่ เป็นสีดำเงาเข้าไปนะครับ F O R D ดำเงา เห็นไหมฮะ มันค่อนข้างจะตัดกับตัวรถเป็นสีเดียวกับตัวฝากระโปรงเลย แล้วก็ตัดกับตัวที่เหมือนรังผึ้งบริเวณด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็รับเข้ากับตัวกันชนด้านหน้าด้วย มีคลิปเงินนิดหน่อยบริเวณไฟตัดหมอกเท่านั้นเองนะฮะ ไฟตัดหมอกก็จะมีคลิปเงินที่ตั้งอยู่มาปั๊บ มีไฟ แอล อี ดี สาม จุดเพิ่มให้นะครับ ไฟหน้าเป็นตัว C-Cam เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger อยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้มันเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ แต่ยังจะไม่ใช่ Matrix แอล อี ดี เหมือนตัวรุ่นพี่ตัวนี้ แต่ใครอยากได้แบบ Matrix แอล อี ดี เนี่ย จริงๆ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเปลี่ยนมาเป็น Matrix แอล อี ดี ได้เลยนะครับผม มีบริการเปลี่ยนให้อยู่แล้ว ด้านข้างเป็น คิ้วซุ้มล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ คันนี้ ตัวนี้จะไม่ใช้แบบดำเงานะ ถ้าเกิดดำเงาเหมือนกันหมดเลย มันจะไม่มีอะไรตัดกันนะครับ แต่คันนี้เรา เป็น หก นิ้วแบบดำด้าน แต่เราใส่หมุดขึ้นไปเพื่อเพิ่มความดุดันนะครับ ตัวล้อตัวนี้เป็นล้อของแวมไพร์นะครับ ตัวนี้จะสูงขึ้นมาอีก สอง นิ้วนะฮะ ให้ลองดูนะครับ ก๊อฟสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เวลาวัดกับตัวรถเนี่ย ตัวรถก็จะประมาณ สองเมตรสิบ ประมาณนี้นะครับ อ่า ยกสูง สอง นิ้วเนี่ย การยกสูงนะครับ จริงๆ ปกติเนี่ยเราไม่ต้องต้องใส่ปีกนกก็ได้ แต่ที่เราใส่ปีกนกไปเนี่ย เพื่อให้มันปรับองศาของการขับขี่ แล้วก็รักษาหน้ายางด้วย ถ้าเราไม่เปลี่ยนปีกนกนะครับ บางทีเนี่ย ถ้าเกิดมันกินหน้ายางขึ้นมายางเราก็ต้องเปลี่ยนอีกเสียเงินอีกนะฮะ อันนี้ก็คือจบเลยใส่ปีกนกของนายโยงนะครับ ให้มาดูบริเวณนี้เนี่ย มันจะมีการเสริมโช้คขึ้นอีก เรียกว่ารองก้อนนะครับ ขึ้นมาให้ความสูงเพิ่มอีก สอง นิ้วนะฮะ เราก็เลยต้องใส่ปีกนกเดิมเนี่ยเปลี่ยนออกไป เพื่อปรับองศา และอย่างปีกนกผมว่าก็เท่ดีนะ มันเป็นสีดำใช่ไหมแล้วมันก็มีตัดแดงเป็นปีกนกด้วย ยางมาเป็นยาง เอส เอ สองพันหนึ่ง นะครับ เป็นยางโอตานิ พร้อมกับล้อแม็กแวมไพร์คลิปเงินแบบนี้เลยนะฮะ ของ พี่เอด้วย เอ Auto ลำลูกกาของสองนะครับ คันนี้ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยพอด้านข้างเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรกับมันมาก ใส่แค่เบ้ารองมือจับเข้าไป นี่ เอาไว้กันเวลาคนชอบใส่แหวนแบบผมนะครับ กันรอยบริเวณนี้นะฮะ ราวหลังคาติดเพิ่มเข้าไปนะครับ บันไดมีอยู่แล้วเป็นทรงเดิม บันไดเนี่ยบางท่านก็จะติดเป็นบันได Hamer นะฮะ ถ้าบันได Hamer จะเป็นแบบตัวนั้นนะครับ นี่เลย เป็นตัว บันได Shadow ของ Hamer นะฮะ อันนี้เป็นบันไดแบบธรรมดาแต่ก็ดูหรูหราของมันอยู่แล้วในมิติของมันนะครับ roll bar roll bar ตัวนี้เป็น roll bar ทรงปืนกลนะฮะเป็นยอดนิยมอีกตัวหนึ่งของ Hummer เลย ซึ่งตัวนี้ ผมก็เคยติดไปบ้างแล้ว ใครที่เคยดูรีวิวในคันเก่าๆก็จะเคยเห็นแล้วนะครับทำให้รถมันดูดุดันแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นเห็นไหมฮะมันดูเหลี่ยมเหลี่ยมทันสันฐานเนี่ยมันดูรับกับด้านหน้าที่เป็นตัว next generation ทำให้มันดูใหญ่ขึ้นดูสวยขึ้น ด้านท้ายก็ Ford นะครับใส่กาบท้ายลงไปปิด เรียกว่าด้านหน้าหล่อแล้วอ่ะด้านหลังก็ต้องเติมความหล่อเข้าไป Ford มาปั๊บเป็นขอบดำเงาตัดด้วยดำด้านด้านในนะครับ Acrylic Ranger ตัดมาให้เรียบร้อยกล้องมองหลังในรุ่นนี้มีให้อยู่แล้วนะฮะ กันชนท้ายใช้กันชนท้ายแบบเดิมๆแต่เห็นไหมด้านหน้าเดิมพอด้านท้ายเดิมแต่เราแค่เปลี่ยนบางอย่างเนี่ยความหล่อก็มากขึ้นแล้วนะครับประหยัดงบในการแต่งด้วยคันนี้เรียกได้ว่าใช้งบแบบไม่บานปลายแต่ว่าออกมาได้หล่อสมกับเป็นธีมของ Xlt All Black นะครับและคันนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้หก speed นะครับ ตัว Ford เนี่ยเวลาที่เราจะเติมน้ำมันเนี่ยเราเติมน้ำมันนี่นะ กดปลดล็อกแค่นี้เองนะครับ เราก็จะสามารถเอามือมา จ้ำฝั่งขาฝาทางน้ำมันได้เลยอยู่ฝั่งนู้นขี้เกียจเดินไปนะฮะ พามาดูกันนะครับคันนี้เป็นแบบ push start แล้วนะครับ เป็นแบบเหยียบเบรกมาปั๊บแล้วกดสตาร์ทได้แล้วนะฮะคันนี้พิเศษเลยเราเพิ่มเบาะหนังให้นะครับเบาะหนังเนี่ยเราเปลี่ยนฉลุมือให้ด้วยบริเวณนี้แล้วก็ตัวเบาะด้วยนะครับเป็นเบาะหนังที่เราจัดให้เป็นดำด้ายแดงนะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ระดับ นี่เลย สมมุติว่าเวลาผมขับเนี่ยผมรู้สึกว่ามือมันตึงเกินไปเนี่ยผมก็ปรับ ปรับได้บริเวณนี้ อ่า ดึงเข้าขึ้นลง เข้าออกได้นะครับ อ่าก็จะได้ระยะที่ตัวเองถนัดมาปั๊บเนี่ยผมก็ค่อยกดนี่ ล็อกลงไปเหมือนเดิม ขึ้นมาปุ๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็ตัว Xlt เนี่ยมีหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วมาให้แบบนี้นะครับมีที่วางของบริเวณนี้มาให้ด้วยมี Wireless Charger นะครับ Wireless Charger สามารถชาร์จไฟได้มีรู Adapter แบบ ยู เอส บี แล้วก็แบบ Type C นะฮะ มีมาให้ครบแบบทั้งสองแบบเลย นะครับคันนี้ตกแต่งด้วยเบาะหนังแล้วก็ฉลุด้วยพื้นที่เป็นบริเวณแบบนี้ ทำให้มันดูดุดันแล้วก็ดู Luxury มากขึ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Xlt ที่พามาให้ทุกท่านชมนะครับคันนี้ก็เป็นตัว สี่ ประตูที่เกียร์ธรรมดาเริ่มต้นอยู่ เก้าแสนสี่พัน บาท แล้วก็เกียร์ออโต้ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับถูกใจแบบนี้ไหมฮะหรือว่าชอบแต่งแบบไหนกดไปดูในคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับจะมีชุดเหล็กหรือว่าชุดธรรมดาหรือว่าชุดวายนะครับมีรับรองทุกท่านแน่นอนนะครับใครดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกอล์ฟ Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดด้วยนะครับเจอกอล์ฟได้ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ในปีนี้นะครับผม change มาเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยสวัสดีครับ